พามาชมรถเตรียมส่งมอบครับผม ตอนเดียวอีกแล้วครับ แปลงหน้า GRS ครับ เดี๋ยวเอาไปขัดเคลือบสีก่อนส่งมอบนะครับ ตัวนี้ครับผม ชุดกระจังหน้า GRS นะครับ เบ้าไฟตัดหมอกคิ้วซุ้มล้อ GR ตัวนี้เป็นล้อแม็ก 18 นะครับ ของทางศูนย์จะพอดีกับซุ้มล้อเลยนี่ครับ บันไดข้าง GRS ครับ ติดฟิล์มติด คันนี้พิเศษนะครับ ก็จะมีติดตั้ง roll bar ท้ายของ Outlander นะครับ ตัวนี้ ลูกค้าอยากติดตั้งจะเป็นคอกเหล็กก็ได้นะครับ หรือจะเป็น roll bar เท่ๆแบบนี้ก็ได้ครับผมนี่ครับ คันนี้ลูกค้าใช้งานในสวนนะครับ นี่ครับ จะมีลากจูง กล้องถอยหลังครับ ติดตั้งให้ครบครับคันนี้ หล่อมากครับคันนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลย พาชม อีกครั้งครับผมนี่ครับ ตัวนี้จะเป็น roll bar ท้ายนะครับ ทรงปืนกลของ Outlander นะครับ ตัวนี้ ใครอยากแต่งแบบนี้ก็ทักปลั๊กมาได้เลยครับ เดี๋ยวพามาชมภายในนิดนึงครับคันนี้นะครับ เป็นเกียร์ ธรรมดานะครับ ลูกค้าทำการเปลี่ยนเบาะหนังครับ นี่ครับ เป็นโลโก้ GR ครับ เป็นเบาะหนังสีดำครับ ด้ายดำครับตัวนี้ ภายในลูกค้าอยากแต่งแบบไหนก็ทักมาได้เลยนี่ครับ งานเบาะสวยๆครับ รับประกันคุณภาพให้ครับผม นี่ครับ คุณภาพหนังครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักมาได้เลย